เป็นไงบ้างอะ เจ็บตรงไหนปะเนี่ย เจมอยู่ที่นี่ได้ยังไง
เจต้องเป็นคนถาม ว่าก่อนมาอยู่ในที่แบบนี้ได้ยังไง ฮะ แล้ว นี่แกเป็นโจรอย่างที่เขาว่ากันไว้จริงๆเหรอ เจไม่อยากจะเชื่อเลยอะ ว่าน้องชายเจ๊ตัดสินใจแบบเนี้ย
ผมขอโทษ
ก่อน เจ๊ขอนะก่อน กลับบ้านเรากันนะก่อน นะ กลับบ้านกับเรานะก่อน ทำไมอะ ทำไมอะก่อน ตั้งแต่เล็ก ก่อนก็ เชื่อฟังเจ้กับม้ามันตลอดไม่ใช่เหรอ เจ้ขอนะก่อนนะ กลับบ้านกับเจ้นะก่อนกลับบ้าน
เจ้ ปาเขาไล่ผมออกมาแล้ว
เดี๋ยวป้าเขาก็ใจเย็นขึ้น เอางี้เดี๋ยวเจ้ไปบอกวินให้วินไปคุยกับป้าเขาได้
เจ้ ครั้งนี้มันไม่เหมือนเดิม เจ้ก็รู้ว่าถ้าผมกลับไป มันจะเกิดอะไรขึ้น บางทีการที่ผมออกมา มันอาจจะเป็นเรื่องที่ดีกว่าก็ได้นะ
ทำไมพูดอย่างนี้ก่อน
ก็ที่บ้านจะได้ไม่ต้องมีตัวซวยแบบผมไง อาจจะดีขึ้นอย่างที่ป้าเขาหวังไว้ก็ได้ ตัดสินใจแล้วเจ้ แต่ผมสัญญานะ ว่าผมจะไม่มีทางทำสิ่งผิดกฎหมาย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เจ้จะไม่มีน้องเป็นโจร
อืม